สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดเราก็จะเอารถคันนี้ไปซ่อมให้นะคะเนาะ
เอาขึ้นรถ
คุณไปขึ้นข้างหน้าขึ้นดีๆเด้อระวังขา
รถมา ลงเข้าก่อน เจ็บแค่ตีนได้ป่ะนี่เด้ เจ็บมดโตได้ป่ะนี่เด้
<laughs> ก็คุณก็ไปด้วยนะคะเนาะ ก็ค่อยๆไป
บอกให้ยายต่อซาเล้งแบบนี้นะ มันจะได้ขนของได้เยอะ
น้อยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้หยังไรเดียงสา
ท่านเอารถไปซ่อมให้เด็กๆจะได้มีรถไปโรงเรียนไปรับไปส่งเด็กๆโรงเรียน ถ้าเอาเงินให้เนี่ยมันบ่ได้ซ่อมพี่น้องเลย ไปใช้ทางอื่นเบิด
ขี่ดูต้นไม้กิ่งไม้เด้อเจ้าก็ได้เบนมันอยู่ทางนั้นได
<laughs> บางปานยัง <laughs> ทุกรถไปนะท่าน แม่สาเล้งเรานี่ก็แจ๋วจริงนะท่าน
อย่าซิ่งเกินนะตะอ้วนนะ
สามารถจะ บรรทุกของได้เยอะนะ
นี่โคกหนองนาแม่ผู้ใหญ่ไม่เห็นแม่ผู้ใหญ่เลยวันนี้สงสัยแม่ผู้ใหญ่ไม่อยู่แน่เลย หรือว่าอยู่โอ้อยู่โน่น ยายมิ โน่นยายมิอยู่โน่น ระวังระวังระวัง โน่นยายมิอยู่โน่น โน่น ยายมิยายมิ ยายมิ ทำอะไร <laughs> ระวังนะกิ่งไม้มันเยอะนะ
วันนี้ก็ไปจัดการให้มันเรียบร้อยทุกท่านเลย เบนก็อยากไปน้ำพี่น้องบ่มีพายุกับบ่อยากอยู่ผู้เดียวคือกัน แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยน้องเบนเนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยระวังตา
ช่วงนี้ห้ามลงน้ำเด้ออย่าไปเล่นน้ำในทุ่งนาเด้อ
เฮ้ย
เพราะว่าน้องเท้ายังเป็นแผลอยู่ก็งดเล่นน้ำในห้องน้ำไปในทุ่งนา
ค่อยๆไปอย่าซิ่งเกินบรรทุกของหนัก ไม่รู้ว่าตำรวจตั้งด่านหรือเปล่า ค่อยๆไปนะหลุมนะข้างล่างอะดูรถด้วยข้างหลังมีรถ
นี่แหละปัญหาบัดนี้ พี่น้องเอ้ย หลุมหลาย
ค่อยๆไป เอารถไปส่งเพื่อเขา ค่ะ
มันจะได้มีไปหาไปส่งได้น้อย
เขาบ่มีรถขี่ ค่ะ
เอา ให้มันแล้ว เอาขวดน้ำนี่ออกดูเบน เออเอาวางไว้ข้างล่างนะ
ถือไว้ก็ได้ไอ้ถือไว้ก็ได้ เออถือไว้ เพิ่นจะไปใส่น้ำมัน ก็บรรทุกทั้งคนบรรทุกทั้งรถกี่ตันนี่
รถมอเตอร์ไซค์น่าจะไม่หนักเท่าไหร่ละมั้ง แต่ก็มีเสียงแก๊กเลยพี่น้องเอ้ย ล้อรถมัน อันนี้นะมันไปขูดกับบางโคน
โอ้ ระวังนะพุ่มไม้นะเบนเอ้ยระวังนะ เดินทางด้วยความทุรักทุเลพี่น้องเอ้ย ทางก็ลำบาก ของก็เต็มรถ โอ้ โพดโพแล้วเฮาเนี่ย
ลงไปเดินอาจจะไวกว่านั้น
เมื่อยใส่เฮาสิหลุดแหละ
หลุมมันลึกพี่น้องเอ้ย
แอดแนนี่ก็คนคนหนึ่งเด้อที่สู้ขนาดได้พี่น้อง คอยนี่ อดทน ความอดทนนี่สูง เป็นเมียแอดไนนี่ ใครอยากฮู้ก็ลองมาเป็นเบิ่งเด้อค่ะ
เออ ลองดูสักทีสองที
ใครอยากรู้ว่าต้องมีความอดทนแค่ไหนนี่ ต้องลองมาใช้ชีวิตอยู่กับแอดไนลองดู ก็สิฮู้ว่าเป็นเมียแอดไนนี่ต้องอดทน ต้องขยัน
ต้องมีเมียน้อยแล้วล่ะค่อย
ต้องซื่อสัตย์ ต้องไม่ฟุ่มเฟือย เฮ้ย ตัวอ้วนหลุมใหญ่
โอ้ หลุมใหญ่ หลุมใหญ่ โอ้ เกือบไปแล้วหลุมใหญ่
ต้องหูไวตาไว
น้องเอ้ย หูทิพย์ตาทิพย์นะ
ต้องเป็น
ซื้อเลขก็ต้องให้ถูก
GPS ให้แอดไน เงินให้ใช้เดือนละไม่ถึง500ใครอยู่ใดก็มาค่ะ มาอยู่ลองเบิง
ลองเบิ่ง
บ่ต้องว่าปีหนึ่งหรอกค่ะ เดือนหนึ่งนี่
ลองไปลองเบิ่งคืนนึงกันเนาะให้เขามา
เดือนหนึ่งให้ลองเบิง
ให้เขานอนด้วยสักคืนหนึ่งก่อน
แล้วก็เงินแอดไนก็ให้บ่เกิน500ให้ใช้ต่อเดือน
เอาเปิดรับสมัครเมียน้อยนะ
ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ ว่าสิอยู่ได้บ่เงินให้ใช้บ่เกิน500นี่เจ้าสิใช้จั่งใด
นี่น้องเบนก็นั่งเกาะอยู่ทางโน้นนะท่าน
เพราะว่าเดือนหนึ่งก็กินกาแฟอยู่ห่อหนึ่งห่อหนึ่งก็100 บาท ก็ส่ำนั้นล่ะค่ะ ครีมบ่มีค่ะบ่ได้ทา โลชั่นบ่มีค่ะบ่ได้ทา เสื้อผ้าบ่มีค่ะ
โอ้ยพูดเยอะไปรำคาญมากเลยตัวเอง
<laughs> บ่ได้ซื้อ ไผสิมาสมัครก็มาเด้อ ฟ้าวมา
รำคาญมากเลยไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> พูดความจริงอ่ะ
ทำคลิปของเขาอยู่
เบนนั่งหลับแล้ว
ถ้าไปเห็นย่ายนะขี่กลับผู้เดียวได้อยู่บ่
ขี่บ่ได้ ขี่บ่เป็น ก็ให้เลยเนาะเบน อย่าเพิ่งออกนะ รถวิ่งเร็วนะ
เอา ไอ้เกาะเสาอยู่ทางพุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เดินทาง
เอารถไปซ่อม
เอารถไปซ่อมให้เด็กๆท่านอ่ะโอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเดินทางไปเรื่อยๆก่อนอีกไกลกว่าจะถึง ร้านซ่อมรถนะท่าน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ